เฮ็ดหยังสู
นั่งเล่นเพื่อน
เออสู เบิ่งข่าวบ่มื้อคืนเครื่องบินตกอยู่อินโดนีเซีย หมายเลขเครื่อง MK397
เออ กูได้เบิ่งอยู่ โอ้ย เป็นตาลิโตซุ่มโตเครื่องบินแท้ว่า
กูก็ได้เบิ่งคือกัน ประเทศเกาหลีส่งเรือออกตามหาว่ะ
ประเทศญี่ปุ่นก็ส่งเรือออกไปช่วย
ประเทศลาวก็สวดมนต์ภาวนา
อุ้ย อันนี้ก็บ่ซ้ำประเทศไทยดอกสู อ่อนซ้อนค่ะก็เป็นประเทศไทยเฮานี่ล่ะ
เป็นหยังล่ะ
เป็นหยังวะ
เอ้าก็397นั่นเด้ เต็ง500โต๊ด500บ่เหลือ
โอ้ประเทศไทย
ว่ากูจักแท้ๆอย่างกี่ไร่ร้อยคูณร้อยว่ะ เว้าแล้วไม่บอกพ่อกูซื้อเลขก่อนดอก
เอาทีมหน่อยทากูน้ำ